เอ้ยวันนี้เราจะมาพูดอะไรถึงกับเรื่องสุ่มเสี่ยงกันอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย นั่นก็คือประเด็นของศาสนากับพระเยซูนะครับที่ถ้าใครยังไม่รู้เนี่ยพระเยซูนะครับก็ไม่ใช่แค่บุคคลที่ไปปรากฏตัวแต่ในศาสนาคริสต์เท่านั้นนะแต่ในศาสนาอิสลามนะครับก็มีการกล่าวถึงพระเยซูด้วยหลายครั้งเลยทีเดียวเพราะว่าพระเยซูนะครับเป็นคนหนึ่งที่สำคัญของชาวมุสลิมเลยที่ชาวมุสลิมจะเรียกพระเยซูว่านบีอีซานะครับ แต่ถ้าว่าเรื่องราวของพระเยซูในเวอร์ชั่นของอิสลามกับในคริสเตียนนะครับมันจะมีอะไรที่แตกต่างกันแบบน่าตื่นเต้นเลยทีเดียวตั้งแต่ว่าวันเกิดของพระเยซูนะครับพระเยซูก็ได้ทำเรื่องอะไรที่คล้ายๆกับพระพุทธเจ้าได้ทำ จนกระทั่งไปถึงเรื่องราวความตื่นเต้นในวันสิ้นโลกนะครับที่เมื่อฟังดูแล้วเนี่ยก็ให้ความรู้สึกเหมือนกับหนังเรื่องเดียวที่แบบมีฉากจบสองเวอร์ชั่นกันเลย ที่ถ้าใครอยากรู้กันแล้วเราก็มาฟังกันเลยดีกว่าครับกับรายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary ซึ่งอันนี้แอดก็ต้องขอเตือนไว้ก่อนนะครับว่ารายการในวันนี้เนี่ยเราได้สร้างขึ้นมาให้เป็นความรู้แล้วก็ให้ได้เข้าใจมุมมองอีกศาสนาหนึ่งนะครับไม่ได้มีเจตนาอะไรจะให้คนมาถกเถียงกันว่ายังเป็นจริงปานใดอะไรยังไงแต่แค่ให้รู้กันก็พอครับว่าประวัติศาสตร์เนี่ยเขามีบันทึกกันมายังไงนะครับซึ่งแอดก็พยายามหาข้อมูลมาที่คิดว่าปึ๊กพอควรเลยนะแต่ถ้าหากมีข้อผิดพลาดประการใดนะครับก็ต้องขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วยหรือถ้าหากมีพี่น้องชาวมุสลิมหรือคริสเตียนคนไหนอยากจะมาช่วยแก้ข้อมูลอะไรนะครับ ก็สามารถพิมพ์กันมาได้ที่ด้านล่างเช่นกันนะครับผมอ๋อและอีกเรื่องหนึ่งก็คือเพื่อเป็นการไม่ทำให้ผู้ฟังงงกับชื่อต่างๆที่แอดจะเอามาอธิบายศาสนาต่างๆสองอันนี้มันรวมๆกันนะครับแอดจะขอใช้ชื่อเรียกพระเยซูทั้งสองศาสนาว่าพระเยซูแล้วกันแล้วก็จะขอใช้คำแทนอัลเลาะห์ว่าพระเจ้านะครับจะได้ไม่ทำให้คนงงกันนะเนอะเอาเป็นว่าเราก็มาเริ่มกันกับเรื่องแรกร้อนๆกันเลยดีกว่านั่นก็คือเรื่องของพระเยซูในเวอร์ชั่นวันสุดท้ายของโลกมนุษย์ครับ คือทั้งในอิสลามแล้วก็ศาสนาคริสต์นะครับพวกเขาเนี่ยก็จะมีความเชื่อเหมือนๆกันก็คือโลกเราเนี่ยมันจะมีวันหนึ่งครับที่เป็นวันสิ้นสุดซึ่งวันนั้นเนี่ยจะเป็นวันที่พระเยซูกลับมาซึ่งวันใดก็ตามที่เราได้เห็นพระเยซูนะครับก็จะเป็นเหมือนกับสัญญาณบอกว่าโอ้มนุษย์โลกทั้งหลายเอ๋ยจงเตรียมตัวย้ายเซิร์ฟเวอร์ไปอยู่บนฟ้าสวรรค์กันได้แล้วแต่ทว่ามันมีทฤษฎีรายละเอียดอะไรที่แตกต่างกันไปคือแบบเป็นคนละเรื่องเลยครับคือถ้าเป็นศาสนาคริสต์นะครับก็จะบอกว่าในวันที่พระเยซูเสด็จกลับมาเนี่ยฟ้าสวรรค์นะครับก็จะเปิดแล้วก็มีทูตสวรรค์เทวดาอะไรต่างๆนานามากมายเนี่ยออกมาร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้าทำให้คนตายทั้งหลายแหล่ที่ตายไปนะครับกลับฟื้นขึ้นมาขึ้นมารอการพิพากษาจากพระเจ้าครับส่วนคนที่เป็นๆอยู่และยังไม่ตายไปเนี่ยก็ขึ้นไปรอการพิพากษาเช่นกันว่าตลอดชีวิตที่ผ่านมาเนี่ยใครเป็นคนดีใครที่ได้ถูกเชื่อในพระเยซูก็จะถูกรับขึ้นสวรรค์ไปครับส่วนใครที่ไม่ใช่เนี่ยก็ต้องโดนเขี่ยลงนรกไปตลอดกาลและตอนนั้นนะครับก็จะมีการจับซาตานซึ่งเป็นอสูร เอ็ม วี พี ของศาสนาคริสต์นะครับเตะดากยอดมันลงไปในขุมนรกที่ลึกที่สุดเลยนี่ฟังแล้วราวกับว่าปิดกรุแม่นางอะไรกันเลยทีเดียวนะครับหลังจากนั้นมนุษย์ทุกคนที่ได้เชื่อในพระเจ้าเนี่ยก็จะเหาะขึ้นไปบนสวรรค์นะแล้วก็ไปใช้ชีวิตอยู่บนฟ้าสวรรค์มีความสุขกันตลอดไป happy ending แต่ทว่าในฉบับของศาสนาอิสลามสายหลักนะครับ พระเยซูเนี่ยก็จะไม่ได้ลงมาเปิดฟากฟ้าพางแล้วแบบโอเคทุกคนกลับสวรรค์ได้นะไม่ใช่นะฮะแต่เขาบอกว่าพระเยซูเนี่ยจะลงมาให้มนุษย์โลกเห็นก่อนว่า พระเจ้าน่ะมีจริงแล้วก็ศาสนาที่แท้จริงของโลกก็คือศาสนาอิสลามอย่างเดียวเท่านั้นหลังจากนั้นผู้คนหลากหลายในโลกนะครับก็จะหันกลับใจมาเชื่อในองค์อัลเลาะห์ฮะและพระเยซูซึ่งเป็นหนึ่งในผู้เผยพระวจนะของอิสลามเนี่ยก็จะปกครองโลกต่อไปอยู่ถึง สี่สิบ วัน สี่สิบ ปีหรือ สี่พัน ปี อันนี้ก็แล้วแต่การตีความนะครับเพราะว่าเลข สี่สิบ ที่เขาได้บอกมาเนี่ยมันสามารถตีไปได้หลายอย่างเลยแต่เอาเป็นว่าในระหว่างนั้นเองนะครับพระเยซูก็จะไปจอยกับตัวเอกอีกตัวหนึ่งที่ชาวมุสลิมจะเรียกว่ามาดีนะฮะไม่รู้ว่าอ่านชื่อถูกหรือเปล่าคือจะเป็นบุคคลที่ชาวมุสลิมนะครับเชื่อว่าเขาเนี่ยจะเป็นผู้ที่มาทำการไถ่ถอนรากถอนโคนการกดขี่ข่มเหงมนุษย์จากความอธรรมทั้งหลายแหล่ให้ได้หมดไปจากหน้าแผ่นดินนะครับโดยการจับเอาดาจาลส่งมันลงนรกไปครับ นั่นแหละครับเราจะเห็นได้ถึงความคล้ายๆกันแล้วก็ความแตกต่างของฉากจบโลกของสองศาสนานี้ใช่ไหมครับไปเรื่องต่อมากันเลยดีกว่า อันดับสองครับพระเยซูกับ original ของบาปคือต่างกับความเชื่อของศาสนาพุทธนะครับที่เราจะได้รับรู้ว่าบาปกรรมต่างๆที่เราต้องมาชดใช้อะไรกันเนี่ยมันก็จะเกิดมาจากการกระทำของเราที่กระทำไปเมื่อชาติที่แล้วหรือว่าในชาตินี้ใช่ไหมครับแต่ hello hello ถ้าหากพวกคุณเป็นชาวคริสต์นะครับยินดีด้วยครับคุณจะไม่ต้องไปรับบาปกรรมอะไรที่คุณทำมาตั้งแต่ชาติปางก่อนเลยเพราะว่าเมื่อคุณเกิดมาเนี่ยคุณก็จะมีบาปติดมาแล้วครับแล้วถามว่าเอาใครเป็นคนเอาบาปนี้มาแปะเราล่ะก็ต้องไปโทษนู่นครับบรรพบุรุษของเราคือเป็นบรรพบุรุษรุ่นตั้งแต่พระเจ้าเพิ่งได้สร้างโลกเลยนะครับคือชาวคริสต์เนี่ยจะเชื่อว่ามนุษย์ทุกคนที่ได้เกิดมานะครับก็จะมีบาปหรือว่าบัฟอะไรที่เราไม่อยากได้เนี่ยติดต้นมาตั้งแต่ต้นครับเพราะว่าอดัมอีฟซึ่งเป็นมนุษย์คู่แรกที่พระเจ้าได้ทรงสร้างขึ้นมานะครับพวกเขาเนี่ยก็ได้ไปก่อเรื่องเรื่องหนึ่งที่ทำให้มนุษย์ทุกวันนี้ต้องซวยติดบาปกันมานั่นก็คือเรื่องตอนที่อาคุณทวดทั้งสองคนนี้นะครับแกไปขัดคำสั่งของพระเจ้าฮะไปหยิบผลไม้ต้องห้ามที่พระเจ้าสั่งนักสั่งหนาว่าอย่าไปกินมันอย่าไปกินมันไปกินอย่างอื่นพระเจ้าผลิตให้เพียบเลยจะกินอะไรก็กินแต่ไม่ฮะอดัมกับอีฟนะครับได้โดนเจ้าอสูรหลอกลวงจนสุดท้ายเนี่ยก็ยอมขัดคำสั่งพระเจ้าไปเจียบผลไม้รู้ผิดรู้ชอบนี้เข้าครับนั่นเองแหละครับมันก็เลยได้ทำให้เขาเนี่ยเป็นบาปไปทั้งพงพันธุ์ต่อเขาที่จะเกิดมาเป็นลูกเต้าเหล่าหลานอะไรต่อมาเลยซึ่ง ไอการที่จะรอดจากบาปได้เนี่ยนะครับชาวคริสต์ก็จะเชื่อว่าเราเนี่ยจำเป็นจะต้องอาศัยสิ่งที่สะอาดบริสุทธิ์แล้วก็ไม่มีบาปมาไถ่ถอนจากเราครับนั่นก็คือพระเยซูเจ้านั่นเองด้วยความเชื่อของชาวคริสต์ที่ว่าพระเยซูนะครับเป็นบุตรของพระเจ้าครับที่ไม่ได้เกิดมาจากอาดัมอีฟดังนั้นเนี่ยก็เลยไม่ได้มีความบาปอะไรติดตั้งมาตั้งแต่ต้นใช่ไหม และถ้าคนบริสุทธิ์อย่างพระเยซูได้มาพลีกายเพื่อจะชำระบาปให้แทนกับมนุษย์โลกทั้งปวงนะครับพระเจ้าก็จะตอบรับนี้และใครที่เชื่อในพระเยซูเนี่ยก็จะขาวสะอาดผุดพองกันเลยฮะเกลี้ยงเหมือนโดนปลดล็อกทุกอย่างเย่ง่ายดีแต่กลับกันครับ กับชาวมุสลิมเนี่ยเขาจะไม่เชื่อว่าไอ้บาปกรรมต่างๆเนี่ยจะได้ถูกล้างไปได้โดยพระเยซูนะครับแต่เขาจะเชื่อว่าใครก็ตามครับที่แค่มาเชื่อแล้วก็มาปฏิบัติตามคำสอนของพระเจ้าเนี่ยก็จะสามารถรอดได้แล้วครับนั่นแหละครับเราก็เลยมาถึงข้อประเด็นถกๆร้อนๆอีกอันหนึ่งเลยนั่นก็คือเรื่องกางเขนของพระเยซูครับซึ่งเรื่องนี้เองเนี่ยก็นับว่าเป็นประเด็นถกเถียงที่ฮอตกันเลยทีเดียวนะครับที่ก่อนที่เราจะไปเข้าใจกันว่ามันมีความสำคัญยังไงเนี่ยแอดก็ต้องอธิบายให้เพื่อนๆที่ไม่ใช่ชาวคริสต์เข้าใจกันก่อนนะครับว่าทำไมเวลาเราเห็นพระเยซูแล้วเนี่ยส่วนใหญ่นะครับพระเยซูต้องมาคู่กับไม้กางเขนเป็น item คู่กายทั้งนั้นเลย ซึ่งที่มาที่ไปของเรื่องนี้เนี่ยมันก็มีต้นตอมาจากไอ้ความบาป original ที่แอดได้เล่าไปเมื่อกี้นี่แหละ ว่าชาวคริสต์นะครับเขาเชื่อว่าเราเนี่ยไม่สามารถล้างบาปได้ด้วยตนเองใช่ไหมดังนั้นจะต้องอาศัยบุคคลผู้มาช่วยให้รอดคนหนึ่งครับนั่นก็คือพระเยซูนั่นเองที่วิธีการที่พระเยซูมาเสียชีวิตนะครับก็คือการที่พระองค์เนี่ยได้โดนเอาไปตรึงบนไม้กางเขนครับที่เมื่อพระองค์ได้ตายเสร็จแล้วเนี่ยมนุษย์ทุกคนก็จะได้ถูกปลดปล่อยออกจากความบาปทั้งหมดทั้งปวงนะครับดังนั้นเองสัญลักษณ์กางเขนนะครับมันก็เลยเป็นเหมือนกับสิ่งสำคัญของชาวคริสต์ครับเราเองก็เลยมักจะเห็นตามโบสถ์ต่างๆมากมายนะครับมีรูปกางเขนอยู่ถึงแม้ว่าจะมีพระเยซูห้อยหรือไม่ห้อยบ้างก็ตามแล้วแต่นิกายนะครับแต่จะเกิดอะไรขึ้นล่ะถ้าหากว่าพระเยซูไม่ได้ตายจริงๆแต่ว่าการตายนั้นเป็นการตายที่หลอกๆครับ ปัญหามันก็จะเกิดขึ้นเลยใช่ไหมครับเพราะว่านั่นก็หมายความว่ามนุษย์เราเนี่ยก็ยังไม่ได้มีใครที่มาไถ่บาปอะไรให้นั่นน่ะสินั่นแหละครับก็คือความเชื่อที่แตกต่างของศาสนาอิสลามนะครับที่จะบอกแนวๆว่าจริงๆแล้วเนี่ยพระเยซูนะครับไม่ได้ไปตายบนไม้กางเขนครับแต่ถ้าว่ามันมีการสลับตัวกันเกิดขึ้นครับหรือว่าการตายหลอกๆเกิดขึ้นนั่นเองคือบางแหล่งนะครับก็บอกว่าก่อนที่พระเยซูจะโดนเอาไปตรึงบนไม้กางเขนนะครับก็จะมีการสลับตัวกันเหมือนกับเอาตัวตายตัวแทนขึ้นไปแทนแล้วหรือบางแห่งก็จะบอกว่าในตอนที่พระเยซูได้โดนตรึงกางเขนนะครับพระเยซูก็ได้โดนตรึงจริงๆแต่ถ้าว่าในเวลาต่อมาที่เขาเอาพระศพของพระองค์มาเก็บไว้เนี่ยอยู่ๆพระศพนั้นก็ได้หายไปนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วพระองค์ไม่ได้ตายไปไหนครับเพียงแค่ว่าแบบสลบน็อกเอาท์ไปแล้วพอแบบถูกเอาไปฝังก็ลุกขึ้นมาได้ซะงั้นฮะเพราะพวกเรานักวิชาการทางศาสนาเขาก็จะอ้างว่าในระหว่างที่พระเยซูได้ถูกฝังอยู่ในหลุมคือมันจะไม่ใช่หลุมมันจะเป็นประมาณอุโมงค์ครับเขาจะเอาศพเข้าไปวางแล้วก็ปิดปากอุโมงค์ประมาณสามวันนะครับ มันก็จะไม่มีใครรู้ไม่มีใครเห็นใช่ไหมครับว่าเกิดอะไรขึ้นในอุโมงค์นั้นก็อาจจะมีใครแบบมาช่วยเหลือพระเยซูตอนนั้นหรือเปล่าทำให้พระเยซูนะครับสามารถหลบหนีไปได้ฮะหลังจากนั้นก็มาปรากฏตัวขึ้นใหม่ทำให้หมู่ผู้เชื่อในพระเยซูเนี่ยคิดว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่ได้แบบฟื้นขึ้นมาจากความตายจริงๆครับซึ่งถ้าเป็นในเวอร์ชั่นของศาสนาคริสต์นะครับก็จะบอกว่าพระเยซูเนี่ยหลบออกมาจากอุโมงค์ไม่ได้เพราะว่ามีทหารอะไรเนี่ยไปคุมอยู่หน้าอุโมงค์ถ้ำแต่อันนี้ก็เป็นเรื่องการถกเถียงของศาสนากันต่อไปนะฮะเอาเป็นว่า ในเวลาต่อมาหลังจากที่พระเยซูได้กลับมาแล้วเนี่ยพระเยซูก็มาใช้ชีวิตอยู่กับสาวกอะไรสักช่วงหนึ่งแหละครับก่อนที่พระองค์จะจากไปอีกแล้วก็บอกว่าในวันใดก็ตามที่พระเยซูได้กลับมาใหม่เนี่ยวันนั้นมันจะเป็นช่วงสุดท้ายของมนุษย์โลกนะครับแต่ถ้าว่าก่อนจะถึงการมาตอนนั้นเนี่ยมันก็จะมีเรื่องการมาของบางอย่างนั่นก็คือเรื่องที่สามครับ คำทำนายถึงนบีมูฮัมหมัด กล่าวก็คือในหมู่ผู้เชื่อพระเยซูเมื่อเขาได้รับเรื่องจากพระเยซูที่บอกว่ามันจะมีสิ่งหนึ่งที่มาหาทุกคนหลังจากที่พระเยซูได้จากไปแล้วนะครับที่ถ้าเป็นชาวคริสต์เนี่ยก็จะตีความว่าหมายถึงพระจิตหรือว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับที่พระเจ้าจะประทานลงมาให้อยู่กับมนุษย์ทุกคนเพื่อที่จะมาแนะนำว่าเรื่องใดเป็นเรื่องดีเรื่องใดเป็นเรื่องบาปอะ คือถ้าเราคิดสภาพไม่ออกนะครับก็ให้นึกถึงเป็นสภาพแบบเกมที่มีตัวละครอวตารหนึ่งแล้วมันจะมีตัวแบบนางฟ้าเล็กๆมาบินอยู่ข้างๆแล้วก็คอยให้คำแนะนำนั่นนะฮะชาวคริสต์ก็จะเชื่อแบบนั้นกัน แต่ถ้าเป็นในฉบับของศาสนาอิสลามนะครับเขาก็จะบอกว่าบุคคลที่พระเยซูได้กล่าวว่าจะมาหลังจากพระองค์ได้จากไปหนึ่งบุคคลเนี่ยก็คือองค์นบีมูฮัมหมัดผู้เผยพระวจนะคนสุดท้ายแห่งศาสนาอิสลามนั่นเองครับ และเรื่องราวความแตกต่างระหว่างพระเยซูในศาสนาคริสต์กับอิสลามอันดับสี่นะครับก็คือพระเยซูเนี่ยสามารถทำปาฏิหาริย์ได้คล้ายๆกับพระพุทธเจ้าตั้งแต่แรกเกิดเลยครับก็คือถ้าใครเป็นชาวพุทธหลายคนเนี่ยเราก็คงจะเคยได้ยินเรื่องนี้กันใช่ไหมครับว่าองค์พุทธะของเรานะครับหลังจากที่ท่านได้ปลุดออกมาจากท้องพระมารดาพระองค์เนี่ยท่านก็สามารถเดินได้เจ็ดเก้าปั๊บเลยแถมยังเท่ด้วยนะเหยียบก้าวเท้าปุ๊บฟุ้งมีดอกบัวพุ่งมาบานใต้เท้าวิ่งเลยที่หลายๆคนที่เป็นชาวพุทธนะครับก็มองว่ามันเป็นปาฏิหาริย์มากครับแต่หลายๆคนเนี่ยก็มองว่าอันนั้นมันเป็นแค่ปริศนาธรรมที่องค์พระพุทธเจ้าได้ส่องสอนอะไรกันไปแล้วนะ เราแบบมีที่ไหนล่ะที่เด็กได้ถูกเบ่งออกมาจากท้องแล้วจะทำอะไรได้แบบผู้ใหญ่เลยแต่ก็ต้องบอกว่ามีเด็กอีกคนหนึ่งที่ทำได้เช่นกันนะครับก็คือองค์พระเยซูนั่นเองที่เรื่องของเรื่องนี้ชาวคริสต์เนี่ยอาจจะยังไม่รู้นะครับเพราะว่ามันไม่ได้ถูกเขียนอยู่ในไบเบิลแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยได้ถูกเขียนอยู่ในคัมภีร์อัลกุรอานนะครับที่เขาได้ระบุเอาไว้ว่าพระเยซูหลังจากที่พระองค์ได้ทรงเกิดขึ้นมาเนี่ยพระองค์ก็พูดได้ตั้งแต่เป็นเบบีเลยนะครับจากข้อความหนึ่งที่ได้บอกว่านางในวงเล็บแม่ของพระเยซูนะครับได้ชี้ไปที่เขาในวงเล็บพระเยซูนะครับแล้วก็ได้กล่าวว่าเราจะพูดกับเด็กที่อยู่ในเปลนั้นได้อย่างไรแล้วอยู่ๆนะครับเด็กที่อยู่ในเปลซึ่งเป็นพระเยซูเนี่ยก็พูดขึ้นมาเลยว่าแท้ที่จริงแล้วฉันคือบ่าวของอัลเลาะห์พระองค์ทรงประทานคัมภีร์ให้แก่ฉันและทรงให้ฉันเป็นนบีพระองค์ทรงให้ฉันได้รับความจำเริญไม่ว่าฉันจะอยู่ณที่ใดและทรงสั่งเสียฉันทำการละหมาดและการจ่ายซะกาตตราบที่ฉันยังมีชีวิตอยู่ที่นั่นแหละครับมันก็เป็นหนึ่งในปาฏิหาริย์ที่พระเยซูได้ทำในฉบับของศาสนาอิสลามนะครับแต่ว่าชาวคริสต์เขาไม่ได้พูดถึงนะครับอ๋ออ๋อแต่ว่าลืมเล่าไปอีกเรื่องหนึ่งนั่นก็คือฉากตอนที่พระเยซูเกิดของสองศาสนานี้นะครับก็จะมีต่างกันเช่นกัน คือหลายๆคนเนี่ยคงจะคุ้นภาพกับภาพองค์กุมารเยซูที่ได้นอนในรางหญ้าแล้วก็มีชายหลากหลายคนมาห้อมล้อมใช่ไหมครับไม่ว่าจะเป็นโจเซฟเอ่ยโหราจารย์เอ่ยคนเลี้ยงแกะอะไรเอ่ยที่เดินทางมา Happy Birthday to you ฉลองวันเกิดกับพระเยซูนะครับแต่ถ้าว่านั่นน่ะก็เป็นความเชื่อของศาสนาคริสต์นะครับที่เขาจะเชื่อว่าพระเยซูที่เป็นลูกของพระเจ้าซึ่งเป็นผู้สูงสุดเลยนะครับแต่ว่าได้ยอมถ่อมตนลงมานอนอยู่แค่ในรางหญ้าซึ่งเป็นอะไรที่แบบพื้นๆบ้านๆเท่านั้นเองเพื่อให้มนุษย์ชนชั้นที่ต่ำตมอย่างคนเลี้ยงแกะนะครับสามารถมาดูพระองค์ได้ครับเป็นการบ่งบอกเป็นในว่าพระองค์เนี่ยสามารถรับคนได้หมดตั้งแต่คนชั้นสูงสุดอย่างโหราจารย์จนไปถึงคนเลี้ยงแกะเลยนะฮะ แต่ถ้าว่าในฉบับของศาสนาอิสลามนะครับพระเยซูเนี่ยจะเกิดในที่ที่เอิ่ม ทรหดไปมากกว่านั้นครับนั่นก็คือกลางทะเลทรายใต้ต้นอินทผลัมนั่นเอง คือเรื่องเนี่ยก็จะกล่าวว่าพระแม่ของพระเยซูนะครับก็ได้นำพระเยซูไปคลอดกลางทะเลทรายแบบที่ไม่มีใครมาให้กำลังใจรอบข้างเลยครับ มีเพียงแค่องค์พระเจ้านะครับที่ได้คอยเลี้ยงดูทั้งหญิงคนนี้แล้วก็บุตรของเธอเนี่ยโดยการให้ผลหมากรากไม้งอกขึ้นมาหลังจากนั้นก็เสกธารน้ำให้ไหลมาให้เธอได้กินดื่มอะไรกันนะครับนั่นเองก็คือเรื่องราวความแตกต่างของเรื่องการกำเนิดนะครับแต่ถ้าว่าเรามาเรื่องสุดท้ายกันเลยดีกว่าก็คือเรื่องที่ห้าครับคริสตชนเชื่อว่าพระเยซูเป็นลูกของพระเจ้าหรือบางนิกายนะครับก็จะเชื่อว่าพระเยซูเนี่ยเป็นหนึ่งเดียวกับพระเจ้าเลยแต่ว่าอิสลามไม่ฮะ โดยถ้าหากใครเคยรู้จักกับศาสนาคริสต์หรือว่ารู้จักกับคนที่เขานับถือคริสต์มานะครับเราก็มักจะเคยได้ยินประโยคนี้มาว่าพระเยซูคือพระบุตรของพระเจ้าใช่ไหมครับจะเป็นคนที่พระเจ้าได้ส่งมาเพื่อไถ่บาปให้มนุษย์ทั้งหลายทั้งหลายอะไรเนี่ยแหละแต่ถ้าว่าชาวมุสลิมนะครับเขากลับไม่เชื่อว่าพระเยซูน่ะเป็นลูกของพระเจ้าเพราะเขาเชื่อว่าพระเจ้ามีลูกไม่ได้แต่จะเชื่อว่าพระเยซูนะครับเป็นแค่ผู้ที่นำสารคนหนึ่งของพระเจ้าเท่านั้นเองให้ได้มาแบบว่าสั่งสอนมนุษย์โลกให้มาอยู่ในหนทางของพระเจ้าซึ่งความเชื่อของชาวคริสต์บางนิกายนะครับก็จะไม่ได้เชื่อว่าพระเยซูเนี่ยเป็นแค่พระบุตรของพระเจ้าเท่านั้นนะแต่พระองค์เนี่ยแหละก็คือจะเป็นพระเจ้าด้วยกันเลยครับแต่ว่าจะแยกร่างลงมาทำเรื่องอะไรอย่างงุ้นอย่างนี้ประมาณว่าร่างอวตารของพระนารายณ์อะไรประมาณนั้นมั้งถ้าจะเทียบไปชาวเราเราเห็นภาพนะฮะซึ่งเรื่องนี้เนี่ยมันอาจจะเกิดขึ้นมาจากการตีความคำตอบที่กำกวมของพระเยซูที่ทรงได้ตรัสขึ้นมาในตอนที่พระองค์ยังมีชีวิตอยู่นะครับก็คือในไบเบิลเนี่ยก็จะมีเขียนเลยว่ามีหลายๆครั้งนะครับที่คนเนี่ยสงสัยว่าพระเยซูเนี่ยจริงๆแล้วสร้างปาฏิหาริย์ก่ออะไรแบบนี้ได้เนี่ยพระเยซูเป็นใครจงบอกข้ามาเถอะคือประมาณว่าจะไปลองเชิงถามคำถามกับพระเยซูนะครับซึ่งพระเยซูก็มักจะตอบมาเป็นคำตอบแบบที่ให้คนเอาไปตีความกันเองประมาณว่าเรากับพระบิดาเป็นหนึ่งเดียวกันหรือข้อความที่บอกว่าเราได้บอกความจริงแก่ท่านว่าเราดำรงอยู่ก่อนที่อับราฮัม เอ เค เอ มนุษย์ดึกดำบรรพ์คนยุคแรกๆที่ได้เชื่อในพระเจ้านะครับซึ่งได้มีอายุอยู่นานมากก่อนที่พระเยซูจะเกิดขึ้นมาแล้วแต่พระเยซูเนี่ยก็บอกว่าพระเยซูนะครับได้ดำรงอยู่ก่อนที่อับราฮัมจะเกิดขึ้นมาอีกครับ ซึ่งเมื่อเรื่องราวมันเป็นแบบนี้เนี่ยชาวคริสต์ก็ไปตีความกันเลยว่าโอ้ท่านเป็นหนึ่งเดียวกับพระเจ้าและท่านได้อยู่มานานมากแสดงว่าท่านต้องเป็นพระเจ้ากันแน่นอนเลย แต่ถ้าเป็นการตีความของศาสนาอิสลามนะครับก็จะบอกว่าการที่พระเยซูบอกว่าท่านเนี่ยได้เป็นหนึ่งเดียวกับพระบิดานะครับมันก็ไม่ได้หมายถึงว่าพระองค์เป็นพระบิดานะครับแต่หมายถึงว่าพระองค์เนี่ยมีอุดมการณ์อันเดียวกับองค์พระเจ้าครับที่จะมาสั่งสอนมนุษย์ให้ได้กลายเป็นคนดีหันกลับมาสู่หนทางของพระเจ้าก็เลยบอกว่าพระองค์กับพระเจ้าเนี่ยไม่ใช่คนเดียวกันนะ ซึ่งเอาจริงๆแล้วรายละเอียดมันจะมีมากกว่านี้ในเรื่องบริบทนะครับเดี๋ยวแอดเล่ามากไปแล้วมันจะกลายเป็นคลิปวิชาการไปเอาเป็นว่าจะหยิบเรื่องข้อถกเถียงที่มันพอจะเห็นภาพหนุกๆมาเล่าให้ฟังกันดีกว่าก็คือมันจะมีตอนหนึ่งนะครับที่เขาถกเถียงกันว่าพระเจ้าเนี่ยก็เป็นผู้ที่ทรงอำนาจแบบมาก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 เลยไม่ใช่เหรอคือว่ากันว่าทั้งสองศาสนานี้เลยนะครับก็จะเชื่อว่าไม่มีมนุษย์คนใดนะครับสามารถเห็นได้ถึงตัวพระเจ้าจริงๆครับเพราะว่าอำนาจของพระเจ้าเนี่ยจะมีความแรงมากขนาดที่ว่ามนุษย์ผู้ใดที่เห็นนะครับก็ต้องสูญสิ้นสูญสลายไปเลยดังนั้นนะครับเวลาที่พระเจ้าจะมาปรากฏบนโลกเนี่ยก็จำเป็นจะต้องมาปรากฏในรูปแบบแปลกๆต่างๆครับอย่างเช่นว่าไปปรากฏบนพุ่มไม้ให้โมเสสได้เห็นกันคือจะไม่มีทางเข้ามาอยู่ในร่างของมนุษย์ได้เลยครับดังนั้นเองถ้าหากพระเจ้าไม่ได้อยู่ในร่างของมนุษย์ได้เนี่ยก็หมายความว่าพระเจ้าจะมาปรากฏตัวเป็นพระเยซูไม่ได้ซึ่งนี่ก็จะเป็นความเชื่อตามหลักที่ชาวมุสลิมก็ได้ตีความกันนะครับแต่ชาวคริสต์เองเนี่ยก็จะบอกว่าไม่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 พระเจ้าเนี่ยสามารถลงมาได้คือร่างของพระเยซูที่เป็นร่างพระบุตรเนี่ยเกิดขึ้นมาจากร่างร่างหนึ่งที่พระเจ้าเนี่ยได้อวตารลงมาพระเจ้าจริงๆที่ยังมีฤทธิ์แบบซูเปอร์ไซย่าอยู่เนี่ยก็ยังทรงอยู่บนฟ้าสวรรค์ครับยังไม่มีใครได้เห็นเอาเป็นว่ามันก็เป็นเรื่อง abstract กันที่ถ้าจะเถียงกันแบบนี้มันก็เถียงกันไม่จบไม่สิ้นนะครับแต่ก็นั่นแหละครับก็คือความแตกต่างกันคร่าวๆระหว่างพระเยซูในศาสนาคริสต์และก็ศาสนาอิสลามนะครับซึ่งถ้าเพื่อนๆมีเรื่องอะไรน่าสนใจอยากให้แอดเล่าเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้ที่ด้านล่างเช่นกันนะครับผมหรือใครที่มี fan art ก็ส่งมาได้ที่แชทในแฟนเพจ Facebook FNDiary นะครับและวันนี้แอดก็ต้องขอตัวลาไปเช่นเคยแล้วเนอะบ๊ายบาย